ห้า สุปฏทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสุปฏทายกะเถระ พระสุปฏทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า สามสิบเอ็ด พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก เสด็จออกจากที่ประทับพักผ่อนกลางวันแล้ว ข้าพเจ้าได้ถวายผ้าทออย่างดีเนื้อเบา บันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่ง สามสิบสอง ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผ้าไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผ้าอย่างดี สามสิบสาม กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็ได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ สามสิบสี่ การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สามสิบห้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสุปฏทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สุปฏทายกะเถราปทานที่ห้าจบ